ตอนนี้บิ๊กโจ๊กรัฐบาล
พลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชร ครับ
ที่นำโดยพรรคเพื่อไทย
อืม
และพรรคการเมืองหลายๆพรรคประกาศหาเสียงไว้ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
แต่ด่านว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะว่าด้วยหมวดต่างๆหรือที่มาของสวล้วนแล้วแต่เป็นกับดักที่ทำให้เดินหน้าลำบากมากขึ้น
ศาลบอกว่าเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภา
อืม
ในการตัดสินนะ
ครับ
ไม่ต้องมาให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาและที่ผ่านมานั้นประธานรัฐสภาเนี่ยที่บอกเป็นทางตันเนี่ยประธานรัฐสภาเคยวินิจฉัยแล้ว
ใช่ อืม
ว่ายังเคยวินิจฉัยมาแล้วไง
ไม่ไม่บรรจุวาระ
ไม่บรรจุวาระ
เขาบอกว่าการตัดสินนี้จะเป็นทางตันหรือไม่
ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ที่จะเป็นเรือธงทั้งพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล และพรรคการเมืองอื่นๆที่ประกาศไว้ มันจะไม่ง่ายเหมือนดังที่คิดไม่แน่รัฐบาลไปก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญซะด้วยซ้ำ
จากกรณีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำวินิจฉัยกรณีสภามีการส่งให้ตีความเรื่องของทิศทางการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเขาบอกว่าอาจจะเป็นกับดักสำคัญของรัฐสภาที่ต้องตัดสินใจและจะทำให้เกิดทางตัน ในการแก้รัฐธรรมนูญครับ
รัฐบาล
ครับ
ที่นำโดยพรรคเพื่อไทย
อืม
และพรรคการเมืองหลายๆพรรคประกาศหาเสียงไว้ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
แต่ด่านว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะว่าด้วยหมวดต่างๆหรือที่มาของสวล้วนแล้วแต่เป็นกับดักที่ทำให้เดินหน้าลำบากมากขึ้น มติของศาลรัฐธรรมนูญ
เจ็ดต่อศูนย์ฮะ
เจ็ดต่อศูนย์มีสองท่าน
ครับ
ที่หนึ่งท่านยัง ไม่ เข้าสู่ตำแหน่งอีกหนึ่งท่านเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ อาจจะมีส่วนได้เสีย
อาจมีส่วนได้เสีย
เลยมีกรรมการแค่เจ็ดท่านและเจ็ดท่านนี่เอกฉันท์ครับไม่รับคำร้อง
ถอนตัว ของรัฐสภาครับประธานรัฐสภาส่งหนังสือไป
ครับ
สอบถามให้วินิจฉัยสองข้อ
อ่าฮะ
ศาลไม่รับครับ
ศาลบอกว่าเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภา
อืม
ในการตัดสินนะ
ครับ
ไม่ต้องมาให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาและที่ผ่านมานั้นประธานรัฐสภาเนี่ยที่บอกเป็นทางตันเนี่ยประธานรัฐสภาเคยวินิจฉัยแล้ว
ใช่ อืม
ว่ายังเคยวินิจฉัยมาแล้วไง
ไม่ไม่บรรจุวาระ
ไม่บรรจุวาระ
เขาบอกว่าการตัดสินนี้จะเป็นทางตันหรือไม่
ครับ
มาดูครับ
คีย์พอยต์สำคัญทางตันหรือไม่
พอศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องของ รัฐสภา
ครับ
ที่ลงนามโดยประธานสภาหารือถึงอำนาจหน้าที่
ครับ
และ บทบาทในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้หรือไม่ศาลตีตกปุ๊บ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเดินได้ทางเดียวครับ
ครับ
เดินไปตามคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ คือลงมือทำประชามติก่อนแก้รัฐธรรมนูญ
กรณีที่ประธาน ประธานรัฐสภาไม่บรรจุวาระเนื่องจากว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่ส่งไปนั้นไม่ได้ทำประชามติ
อืม
เพราะฉะนั้นเลยให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยทางเดียวครับทางเดียวคือถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญต้องทำประชามติอ้าว
และถ้าทำประชามติเหนื่อย
key point แรก อ้าวการตัดสินใจทำประชามติอ้าวมาที่สอง
ต่อมา อืม
เมื่อต้องทางเดียวทำประชามติเนี่ยการตัดสินใจทำประชามติเป็นอำนาจของรัฐบาล
ใช่
อำนาจรัฐบาลนะต้องหารือกับกกต
มันมีเหตุพี่วีเดิมที่การทำการทำประชามติกฎหมายมันบังคับเลยนะ
ครับ
ผู้ดำเนินการทำประชามติคือรัฐบาลครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินหน้าทำประชามติรัฐบาลต้องเป็นผู้ดำเนินการ
และพอทำประชามติปั๊บมันต้องมีคำถาม
อืม
ในประชามติอ่ะ
ครับ
พอมีคำถามเรารู้อยู่แล้วก่อนหน้านี้มีสองขั้วเรื่องคำถาม
ใช่
คำถามไม่ตรงกันเนี่ยมันเสี่ยงที่จะแบบโอ้ไม่ผ่านอีกนะ
ไม่ผ่านครับ
ครับ
เสี่ยงมาก
เสี่ยงเสี่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคลี่ให้ ต่อมา option ตามมา ก่อนที่จะทำมติถามความเห็นประชาชนน่ะตอนนี้มีข้อเสนอของคณะกรรมการที่ศึกษาว่าด้วยเรื่องแก้ไข รัฐธรรมนูญ
โอ้
ว่าไปแก้ไขพรบทำประชามติก่อนไหม
โอ้เพราะ
เหตุเพราะในพรบประชามติมันตัดมันมีเงื่อนไขเขาเรียก
โอ้
double double
double สองขั้น
สองขั้นครับ
คือขั้นแรกเลยเนี่ย
อืม
พรบประชามติเนี่ยคนมาลงนามไอ้โหวตนะหรือว่ามามาแสดงความคิดคิดเห็นนะหรือว่าใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
ครับ เอาเอานี่ก่อน อ่า
ในกฎหมายประชาประชามตินะต้องเกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนาะ
เกิดผู้มีสิทธิ์กี่กี่ล้านคนไม่รู้
เออ ผู้มีสิทธิ์ล่าสุดปีหกสี่
แต่เกินกึ่งหนึ่งอันนี้หนึ่งนะ
ครับ
ต่อมาถ้าประชามติจะผ่านไม่ผ่าน คะแนนของผู้ลงมติ
ครับ
นั้นน่ะต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์อีก
คือสองขั้น
นก
ขั้นแรกผู้มาใช้สิทธิ์ในประชามติแก้เรื่องประชามตินั้นต้องเกินครึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสี่สิบสองล้านคนนะ
เออ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่สิบสองล้านคน
สี่สิบสองจากประชากรหกสิบหก
นั่นแสดงเอาแปลง่ายๆคนที่ลงประชามติต้องเกิน
โอ้ยี่สิบล้านเลยเหรอ ยี่สิบ
ยี่สิบสองจุดห้า ล้านคนขึ้นไป
โอกาสเป็นไม่ได้สูงไหมที่จะเกิน
ยาก
ล้มอันที่สองสมมติว่ามาเกินแล้วกัน
เออ
มายี่สิบห้าล้านคน
อ่า
นะจากสี่สิบสองเนี่ยแต่ว่าเสียงผ่านประชามติต้องเกินครึ่งก่อนนี่
ก็ไป สิบเอ็ดจุดสองจุดห้า
โอ้โห
ล้านคนอ่ะ
เป็นไปได้ไหม โอ้โหสองขั้นที่ยากที่สุดนะ แล้วหลังจากสองขั้นนี้ผ่านนะจะกระทบต่อไทม์ไลน์การแก้รัฐธรรมนูญที่ยืดเวลาออกไป อย่างน้อยต้นปีหกแปดนู่นอย่างน้อยนะฮะ
แปลความนะเขาบอก
ครับ
key point การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
จะจบไม่จบไม่รู้แต่จะลากยาวแน่ๆครับ
โอ้โหจากเดิมที่รัฐบาลแถลงว่าไม่เกินสองปีใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็คือเอ่อหกสิบหก หกสิบเจ็ดไม่เกินหกสิบแปดอะแต่ยาวแน่นอน
อืม ตอนนี้พอผลของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปึ้งไม่รับวินิจฉัยบอกว่าคำวินิจฉัยเดินชัดเจนอยู่แล้ว
อ่า
ส่งผลให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าไปทำประชามติสามครั้งครับ
เออสามครั้งนะไม่มีทางอื่นแล้ว
พี่วีสามครั้งครั้งหนึ่งเขามีการสอบถามแล้ว
โอ้โห ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงครั้งแรก
ครั้งแรกต้องถามความเห็นของประชาชนว่าจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
นี่
และแค่ถามข้อนี้ ผู้มาใช้สิทธิ์อย่างที่เราบอกต้องสองขั้นนะฮะ
ใช่
ขั้นแรกนะจากนั้นครม.อาจผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเดินหน้า
เพื่อทำประชามติ
ตอนนี้จะมีอุปสรรคจากพรบประชามติเรื่องเสียงข้างมาก
ที่ เสียงข้างมากเมื่อกี้น่ะ
สองขั้นเหมือนกัน
ต่อมา ตอนนี้คณะกรรมการพิจารณาแนวทางทำประชามติบอกแล้วบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องประกาศใช้เป็นราชอาณาจักรเนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญประชาประกาศใช้เนี่ยต้องทำประชามติหนที่สองว่าที่ร่างมาโอเคไหม
ครับ
โอ้ยยุ่งนะทีเนี้ยพี่วี
ต้องมีเสียงเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์คือนี่ยังไง
เนี่ย และปัญหาก็คือต้องแก้ไขการทำประชามติอีกโอ้คราวนี้
นี่ไงพี่โอก็คำนวณมาแล้วไงประมาณสิบสามล้านเสียงกึ่งหนึ่ง
ทุกอย่าง ใช่
ขั้นที่สองอะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้เป็นของร้อนเป็นของลากเป็นของยาวไปแล้วครับ
ครับ โอ้โห
ยาวมากตอนนี้ถามว่าแล้วทำประชามติแล้วเป็นยังไง
ครับ
รัฐสภาถ้าจะทำเดินหน้าเดินหน้าไม่ได้ครับเหตุผลเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสนอต่อที่ประชุมสภาต่อประธานสภานะ
อืม
ขอให้ดำเนินการแก้ไขมาตราสองห้าหกครับ
ครับ
แต่ประธานพิจารณาแล้วไม่บรรจุเข้าวาระครับ
อืม
เมื่อไม่บรรจุเข้าวาระการพิจารณาสภาจบครับต้องเป็นรัฐบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
อาจารย์ชูศักดิ์อ่านคำวินิจฉัยบอกว่า
ครับ
ตอนนี้ มันมีหน้าที่อย่างเดียวครับต้องถามประธานสภาว่าจะเอายังไงต่อ
<laughs> ไม่ต้องตอบเลยครับไม่ต้องไปถามเลยผมตอบให้ก็ได้ประธานสภายังยืนยันแบบเดิม
เออ เออเห็นไหม
ต้องทำประชามติ
อ่าต่อมาเสนอบอกว่าคราวนี้ถ้าเป็นแบบนี้หารือกับไอ้สำนักงานกฎหมายเจ้าของเรื่องที่เคยระงับไว้ก่อนเนี่ย
ฮะ
ว่าการไม่บรรจุวาระควรทำยังไงต่อไป
อันนี้ก็ปรึกษาไปแต่ไม่มีผลในทางปฏิบัติ <laughs> ครับ
อ่า อ่า ต่อมาคำวินิจฉัยมันบอกว่ายืนยันความเห็นเดิมว่าการทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับทำไม่ได้น่ะ พรรคการเมืองสสไม่มีทางไปแล้วล่ะ
อ้าว
ไม่มีทางไปครับ
แก้ไม่ได้เลยเหรอ
แก้ไม่ได้ต้องไปประชามติครับพอไปประชามติถึงทางตันเลย
อาจถึงทางตันอันที่สี่ไม่มีทางไม่มีทางเลี่ยงคือตามที่นาย
อืม
ท่านรองภูมิธรรมประธานกรรมการศึกษาเสนอคือทำประชามติสามครั้งโอ้โห
อ่า เห็นไหมล่ะ
ทำประชามติสามครั้งครับในการแก้รัฐธรรมนูญฮะ
ถ้าจะแก้ไข รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ สภารัฐสภามีสิทธิ์จะดำเนินการแก้ไขได้ แต่ ต้องไปทำประชามติเสียก่อน อันนี้ชัดเจน ก็มีสองอย่างคือถ้าแก้ทั้งฉบับ ต้องไปถามประชา ไปทำประชามติเสียก่อนว่าประชาชนจะเห็นด้วยไหมอันที่สอง ถ้าแก้ สองห้าหก ซึ่งเกี่ยวกับอำนาจของศาล อำนาจขององค์กรอิสระ และอีกหลายประการหนึ่งถึงข้อหนึ่งวงเล็บหนึ่งถึงเก้านั้น บางข้อต้องทำประชามติเสียก่อนเพราะนั้นชัดเจน ก็ต้องปฏิบัติไปตามนี้นะครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นทางออกหรือทางตันล่ะ
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำวินิจฉัยในอำนาจหน้าที่บอกว่าชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ อืม
ประธานสภาไม่บรรจุ
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหกของพรรคเพื่อไทยเข้าเป็นวาระแล้ว ใครเดินต่อ
รัฐบาลจะเป็นหน้าที่ต่อครม.ต้องตัดสินใจแก้รายมาตราไม่ใช่แก้ทั้งฉบับเออนี่
แก้ทั้งฉบับไม่ได้เพราะกฎหมายน่ะมันเขียนไว้ชัดเจนการจะแก้ไขรัฐรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทำไม่ได้ครับ
ต้องทำประชามติ และแก้ถ้าหากมาเลือกแก้รายมาตราทำประชามติก่อนประชามติหลังให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญพิจารณา
นี่เห็นไหมและต้องไปลุ้นเสียงอะไรหรือเปล่าในหนึ่งมาตราในวงเล็บแปดมันเขียนมานู่นต้องลุ้นเสียงสวอีก
ครับ
โอ้ยเหนื่อย
ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ที่จะเป็นเรือธงทั้งพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล และพรรคการเมืองอื่นๆที่ประกาศไว้ มันจะไม่ง่ายเหมือนดังที่คิดไม่แน่รัฐบาลไปก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญซะด้วยซ้ำไป
นี่คืออุปสรรคสำคัญที่จะเป็นทางตันสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งตอนนี้โจทย์ต่างๆน่าจะโยนมาที่รัฐบาลและครม.เศรษฐาทวีสินทวีสินนะครับ